ลำดับต่อไป ดิฉันใคร่ขอนำท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการ
โรงเรียนมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวรที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมการแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัย ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษา วันที่ 5 ธันวาคม 2555 อันเป็นวาระสำคัญยิ่งของชาวไทยทั้งชาติ ปวงชนชาวไทยทั้งหลายล้วนประจักษ์ชัดแจ้งว่า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงงานหนักเพื่ออาณาประชาราษฎร์และเพื่อบ้านเมืองเสมอมา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยมิทรงย่อท้อต่อความยากลำบาก เพื่อบรรเทาทุกข์ของเหล่าราษฎร ทั้งสายพระเนตรที่ยาวไกล สะท้อนเป็นรูปธรรม ผ่านโครงการพระราชดำริมากมาย ล้วนเป็นแนวแก่อาณาประชาราษฎร์อย่างแท้จริง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้เย็นสิระเพราะพระบริบาลโดยแท้ นับแต่ทรงดำรงสิริราชสมบัติจวบจนกระทั่งปัจจุบัน เป็นเวลากว่า 65 ปี พระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ว่ามิ่งขวัญร่มเกล้าขององค์พระพุทธเจ้าตลอดกาลนานเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ได้ยินเสียงดังมาไกลไกลไกล ฉันจึงตื่นใจ ว่าใครจะมา ฟังเสียงบรรเลง จะเป็น เลยยอม ส่ง คอยมองจ้อง ว่าเรื่องอะไร ใจ เราชอบเพียงใด ประสานเสียงกัน ในยามนี้ เพลินดับ แสงทองนวลผ่องนภาแสงนาฬิกาสำราญ หมู่มวล ออกมาแต่รังนอน เลี้ยงชมบัวบานยินเสียงบรรเลง สดเพราะกังวาน
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงจินตลีลาชุดใกล้รุ่งค่ะงดงามมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะสมกับเป็นนักเรียนโรงเรียนเรามากๆเลยนะคะเขามากความสามารถมากๆเลยค่ะ
นักแสดงนะคะก็ตั้งใจฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะคะเพื่อให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้เลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยานิตยอดเพชร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6.2 วันนี้เป็นตัวแทนของลูก จะมากล่าวความรู้สึกที่มีต่อคุณพ่อ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนในที่นี้รักของคุณพ่อของเราทุกคนใช่ไหมคะ รวมถึงดิฉันแม้ดิฉัน จะเป็นลูกสาว ซึ่งมีหลายคนอาจจะกล่าวว่าลูกสาวควรจะสนิทกับแม่มากกว่าไหม เพราะว่าแม่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่สำหรับดิฉันคิดว่าไม่จริงเลย เพราะสำหรับฟ้าแล้วนั้น คุณพ่ออยู่เคียงข้างฟ้าตลอด ตั้งแต่เล็ก คุณพ่อจะต้องเคาะประตูตอนเช้าแล้วบอกว่าเช้าแล้วนะตื่นได้แล้วอาบน้ำไปโรงเรียนได้ พอมาถึงโรงเรียนคุณพ่อจะพูดเสมอว่าวันนี้ตั้งใจเรียนนะลูกทำให้พ่อภูมิใจนะ ซึ่งคำที่พ่อบอกว่าให้เราตั้งใจเรียน มันเป็นเหมือนแรงผลักดันที่ทำให้เราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ กลับจากโรงเรียนคุณพ่อก็จะถามเสมอว่าวันนี้ที่โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้าง เหนื่อยไหม การบ้านเยอะหรือเปล่า มีอะไรอยากปรึกษาพ่อไหม คุณพ่อจะถามเสมอ เฝ้าถาม เฝ้าดูแล และทำให้เราได้รู้ว่าเรายังมีคุณพ่ออยู่เคียงข้างเสมอ หรือยามที่เราเสียใจ ฟ้าจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งในชีวิตที่ฟ้าตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่ผิดพลาด ร้องไห้ แล้วคุณพ่อก็เข้ามา แล้วพ่อก็ร้องไห้เป็นเพื่อน แล้วพ่อก็บอกให้เรารู้ว่า ที่พ่อร้องไห้ เพราะพ่อเห็นลูกร้องไห้ พ่อเสียใจ เพราะเห็นลูกเสียใจ แล้วบอกให้ฟ้าได้รู้ว่า ไม่ว่าฟ้าจะเจ็บปวดมากเพียงใด พ่อเจ็บปวดมากกว่า100 เท่า จากคำพูดในวันนั้นทำให้ฟ้าได้เรียนรู้ว่า ฟ้ามีคนที่รักฟ้า มีคนที่จะคอยอยู่เคียงข้างฟ้า เหมือนกับดังลูกๆทุกคนที่ทำให้เราได้รู้ว่า เราทุกคนมีพ่อมีแม่อยู่เคียงข้างเราในวันที่เราเสียใจ ไม่ว่าเราจะล้ม เราจะพลาด หรือเราจะเจ็บปวดเพราะใครมากแค่ไหน คุณพ่อก็จะคอยอยู่เคียงข้าง อยู่เป็นเพื่อน กับเราเสมอ แล้วทุกๆคนล่ะคะ กลับไปบ้านนะคะวันนี้ คิดถึงว่าที่ผ่านมาในชีวิตคุณพ่อของน้องๆเพื่อนๆทุกคนทำอะไรให้เราบ้าง พ่อหาอาหารพ่อให้ของขวัญเราพ่อเหน็ดเหนื่อยทำงานหนักดึกดื่นเพื่อเรายอมเจ็บตัวยอมเจ็บปวดเพียงใดเพื่อให้เราได้มีวันนี้แล้วเราในฐานะลูกคนหนึ่ง เราได้ทำอะไรให้คุณพ่อของเราบ้างหรือยังคะ ตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีกตัญญูมากต่อท่านเพียงแค่ไหน วันนี้ยังไม่สายนะคะ ที่เราจะเริ่มต้นกับคุณพ่อใหม่ ตั้งใจเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน กลับบ้านไปนะคะกอดท่านแน่นๆแล้วบอกท่านว่ารักท่านมากแค่ไหน อย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปจนสายเกินไปที่จะพูดคำว่าขอโทษ และสุดท้ายนี้ ฟ้ามีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกกับคุณพ่อ น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นความในใจของนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนและในอนาคตน้องๆทุกคนก็จะต้องผ่านจุดนี้ พ่อคะ ฟ้าอยากบอกพ่อว่าในอนาคตไม่ว่าฟ้าจะเลือกเดินทางไหนในอนาคตฟ้าจะเลือกเรียนต่อมหาลัยคณะอะไรฟ้าก็อยากให้พ่อเชื่อใจและมั่นใจในตัวฟ้าว่าฟ้าจะไม่มีวันทำให้พ่อผิดหวังฟ้าจะเป็นลูกที่พ่อภูมิใจให้ได้รักพ่อนะคะ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยนเรศวร คุณพ่อ ที่อยู่ณที่นี้ทุกคน คณะครูบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็สวัสดี ลูกๆทุกคน วันนี้ ในฐานะตัวแทนพ่อ ที่ได้มีโอกาสมาพูด ที่ หน้า ห้องประชุมแห่งนี้ ผมขอขอบคุณ ทางโรงเรียนแห่งนี้ที่ ได้ให้โอกาสกับ พ่อ และก็ลูก ได้มีโอกาสที่จะสื่อสาร ความรักความห่วงใย ที่มีต่อกัน ในฐานะที่เป็นพ่ออยากบอกลูกๆทุกคนว่า นับตั้งแต่ คุณพ่อมีลูกคนแรก ถึงแม้น้องฟ้าจะเป็นคนที่สามความรู้สึกนี้ก็ยังเหมือนเดิม เมื่อครั้งที่มีพี่สาวของ ฟ้าคนแรกนั้น ความรู้สึกมันบอกตัวเองทันทีว่า ทรัพย์สินสิ่งของ เงินทองของมีค่าใดๆในโลกเนี่ย มันไม่ใช่สมบัติที่แท้จริงของเรา แต่สมบัติที่แท้จริงที่เรารู้สึกเป็นเจ้าของ อย่างมาก ทั้งหวงแหนทั้งห่วงใย และก็ไม่คิดว่า สิ่งของเหล่านี้จะไปตกอยู่ในมือของใครได้อีกแล้วเนี่ย คือลูก ลูกเป็นของ ล้ำค่า เป็นสิ่งที่มี ความ ปิติที่สุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่จะ ได้ดูแลได้ครอบครองตั้งแต่เกิด สิ่งของต่างๆมากมายในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง เราไม่รู้สึก เสียใจแม้แต่นิดถ้าสิ่งของเหล่านั้น จะสึกหรอ จะเสียหาย จะต้องซ่อมแซม จะต้องยกให้คนอื่นไป แต่มีสิ่งของสิ่งเดียวคือลูก ที่เราพยายามทนุถนอมไม่ยอมแม้จะให้ เกิดความสึกหรอเกิดความด่างพร้อย นั่นก็คือคอยปกป้องดูแลไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะไหน ก็ต้องให้เขาดีที่สุด ให้เขามีความสุขที่สุด ไม่ว่าจะยามเจ็บป่วยหรือยามปกติ นี่คือความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่อยากบอกลูกๆทุกคนไว้ และในความรู้สึกของคนที่เคย เป็นลูกเหมือนกัน คุณพ่ออยากบอกกับลูกๆว่า วันที่มีพ่ออยู่ เราจะไม่รู้ว่า เราขาดอะไรไปเลย เราไม่เคยมีโอกาสจะคิดเลยว่า เราไม่ได้ทำอะไรให้พ่อ เราทำอะไรให้พ่อ ต่อเมื่อวันที่เราสูญเสีย คนเป็นพ่อไปแล้ว เพราะคุณพ่อนี้ได้สูญเสียพ่อไปแล้ว เราจึงได้รู้ว่า ในช่วงที่เราเป็นลูกที่อยู่ใกล้ชิดท่าน เราเสียโอกาสที่จะทำสิ่งที่ดีๆให้ท่านมีความสุขมากมายเหลือเกิน เราอาจจะคิดไม่ถึงเลยว่าการกราบพ่อสักครั้งนั้นมันมีค่า มากกว่าทำสิ่งใด เราอาจจะไม่รู้เลยว่าการเข้าไปกอดพ่อ การเข้าไปขอบคุณพ่อ หรือการที่เราเขียนภาพเล็กๆให้กับคุณพ่อในวันสำคัญ เราจะ โอกาสนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย คนไทยโชคดีเหลือเกิน เราไม่ได้มีพ่อแต่เพียงผู้ให้กำเนิดอย่างเดียว เรามีพ่อที่รักคนทั้งแผ่นดินด้วย เนื่องในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาใกล้มาถึงนี้ ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนนะครับที่นอกจากทำให้ นักเรียนซึ่งเป็นลูกของคุณพ่อผู้ให้กำเนิดได้มีโอกาสได้รำลึกถึงคุณงามความดีพระคุณของคุณพ่อแล้ว เรายังได้ถือเอาวันนี้ เป็นวันรำลึกถึง พ่อของแผ่นดิน พ่อที่ห่วงใยทุกคนในแผ่นดินไทย ไม่ว่าลูกนั้นจะอยู่ป่าเขาลำเนาไพร มีนักเรียนที่อยู่บนภูเขา ห่างไกล ที่แม้แต่ครูจะไปสอนก็ไม่มี พ่อคนนั้นก็จัดการเรียนการสอนแบบทางไกลไว้ให้ มีประชาชนที่ทุกข์ร้อน เพราะไม่สามารถทำมาหากินด้วยได้ขาดน้ำ พ่อคนนี้ก็จัดทำเขื่อนจัดหาแหล่งน้ำให้ ลูกๆทำมาหากิน ที่ใดมีทุกข์คุณพ่อคนนี้ก็จะไปถึง พ่อที่คุณพ่อพูดถึงนี้ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวง องค์พระผู้ประเสริฐของพวกเรา ฉะนั้นขอให้พวกเราตระหนักอยู่เสมอว่า นอกจากพ่อผู้ให้กำเนิดแล้ว ยังมีพ่อผู้มีความล้นเกล้าล้นกระหม่อมของพวกเราให้รำลึกนึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณอีกด้วย ในโอกาสนี้ผมให้ขอขอบพระคุณทาง ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ขอบคุณคณะครู แล้วก็ถือโอกาสเป็นตัวแทนกับจากพ่อๆทุกคน บอกลูกทุกคนในนี้ว่า ถ้าพ่อคนนี้พูดแทนได้จะบอกว่า พ่อรักลูกทุกคนครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อนะคะและตัวแทนนักเรียนค่ะ สายใยรักระหว่างพ่อและลูกนะคะ ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้กันก็ไม่วันเสื่อมคลายค่ะ
ใช่แล้วค่ะและดิฉันก็คิดว่านะคะบางทีคุณพ่อของเราก็อาจกำลังรอฟังคำว่ารักจากเราอยู่ก็เป็นได้ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีขอให้นัก